สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนบ้างเรามาดูกันค่ะ
มาค่ะน้องเมย์แหมเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่เมย์จะรู้สึกเลยว่าเราเนี่ยนะจะมีบทบาทใหม่เกิดขึ้นอ๋อเป็นเดือนอริด้วย
ค่ะ
อริที่จริงๆแล้วเมย์ก็จะรู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมย์เป็นผู้ให้
ค่ะ
ให้มาตลอดแต่วันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะแต่ให้แบบมีเหตุผล
อ่า
เราจะไม่แบบให้สเปะสปะแล้วเมื่อก่อนอะไรก็ยอมอะไรก็ให้อะไรก็อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าฉันให้แล้วเนี่ยมันเกิดผลดีหรือผลเสียยังไง
อืม เกิดผลเสียกับตัวเราเองหรือเปล่า
ถ้าฉันยอมแล้วหรือรับปากไปแล้วเนี่ยมันจะทิ่มแทงมาที่ตัวเองหรือเปล่าเหมือนวันนี้เมย์เริ่มมีอะไรที่โปรเทคตัวเองแล้ว
เราควรจะเข้าไปยุ่งไหม
มันจะสาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่9พฤศจิกายนค่ะคุณนะดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยดาวศุกร์เป็นดาวอะไรปุตะปัตตนินี่เปิดมานี่ก็โชคดีเลยนะดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาใครก็แล้วแต่เนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกเลยว่าจะสร้างสรรค์ทำให้ชีวิตเหมือนเราแบบเปิดประตูออกมา
ค่ะ
โอ้ยแล้วหน้าบ้านเรามีอะไรมีดอกไม้ทุ่งลาเวนเดอร์คุณทุ่งลาเวนเดอร์มีกลิ่นอายของความสดชื่นเฟรชชี่เลย
ความสุขความสวยความงาม
แล้วก็มีลูกโป่งผิวมาเลยเขาจะมาแบบ congratulation คุณเลยอ่ะ
ค่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะให้รู้ไว้เลยว่าสุขมะเร็งรักมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นโลกเริ่มสดใสแล้วทุกอย่างเริ่มแบบเข้าสู่อะไรที่มันสดชื่นมากขึ้นคุณจะได้รับโอกาสดีๆได้รับนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอะไรเรื่องของใจ
ค่ะ
เรื่องของใจก็คือจิตใจคุณเริ่มเข้มแข็งมากขึ้น
อืม
เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาเมย์จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันมีเกาะกำบัง
อืม
ฉันมีกำแพงกั้นแล้วฉันไม่ให้ปัญหามาถึงตัวฉันแล้วฉันจะแบบมีกำแพงมีประตูไว้ก่อนมีฉากไว้ก่อนฉันจะต้องแบบคิดก่อนแล้วฉันค่อยเดินหน้าลุยกับสิ่งนั้น
ฉันคิดมากขึ้นรอบคอบมากขึ้น
เข้มแข็งมากขึ้นคุณแบบเริ่มเป็นนางเอกที่แบบว่ารู้ทันเรื่องราวและเหตุการณ์แล้วนะแล้วสำคัญเลยปัตตานิเนี่ยมาอะไรเรื่องคู่ไง
ค่ะ
คู่เนี่ยปุตะปัตตานิเนี่ยนะคุณเองอาจจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคู่ที่เราคบอยู่หรือคนที่เราคบอยู่พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเนี่ยไม่ได้ตามเขาบ่อยเกินไปไม่ได้อะไรเขาบ่อยเกินไปเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
คู่คุณเป็นคนใหม่คู่คุณมาเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากให้เขาเป็นแบบนี้มานานแล้วนะไม่ชอบเลยนะไอ้แบบเดิมๆที่ผ่านมาแต่ในวันนี้เขาทำให้ฉันรู้สึกประทับใจมากเลยว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆแล้วเปลี่ยนไปแบบชนิดที่แบบ
อืม
มันเหมือนกับ character ที่คุณชอบอะเป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณพอใจมากเลยในเวลานี้คุณกับคู่รู้สึกว่าปรับจูนกันได้
ค่ะ
คุณก็เปลี่ยนคู่ก็เปลี่ยนก็เลยลงตัวในชีวิตมากขึ้นหรือบางคนเนี่ยนะเรียกได้ว่าไม่มีใครโสดในเวลานี้ปุตาปัตตนิเริ่มมีคนเข้ามาแล้วเข้ามาชนิดที่ต้องบอกเลยนะว่าเนี่ยมาสัมพันธ์วินาศด้วยคือเข้ามาในเวลานี้ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมเปิดใจ
อืม
แต่เขาดีมาก
ค่ะ
ดีเหลือเกินดีอย่างกับแบบพระเอกเกาหลีลอยมาเลยอ่ะ คุณเริ่มรู้สึกว่าหวั่นใจ
อือฮึ
เริ่มรู้สึกแบบเหมือน
ใจอ่อนนะ
แน่นอนแต่เหมือนคุณปิดอ่ะตอนแรกคุณปิดแต่พอเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันจริงเหรอเขาแบบดีพร้อมทุกอย่างมันจริงเหรอพิมจะบอกว่าเวลาเนี้ยพิมจะขอให้คุณเป็นกลางๆสบายใจที่จะเปิดใจเนี่ยก็เปิดใจนะเหมือนเปิดใจคบเป็นเพื่อนเปิดใจดูใจเปิดใจเพื่อที่จะศึกษากันไปก่อนแต่ถ้าคุณยังไม่สบายใจที่จะก้าวต่อไปก็ให้เป็นเพื่อนไปเรื่อยๆก่อนค่อยว่ากันแต่ในเวลานี้คนที่เข้ามาพิมต้องบอกว่าเกินคาดจริงๆ
อืม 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 ค่ะ
บางคนได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาคอย support ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนฉันเองก็มีความโชคดีระดับหนึ่งขึ้นมาเลย
อืม
เป็นความโชคดีพิเศษมหัศจรรย์จริงๆนะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่16พฤศจิกาค่ะดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วดาวอาทิตย์นี่เขาเป็นดาวอะไรสหัชชะอริตอนนี้ลอยตัวเหนือดราม่า
ค่ะ
no สน no care อะไรทั้งนั้นความโชคดีเมื่อกี้อาจจะมีผู้ใหญ่มาเขาเรียกว่า support คุณอาจจะมีผู้ใหญ่มาคอยสนับสนุนอาจจะไม่ได้มาในเรื่องที่เป็นความรักแบบนั้นก็ได้อาจจะมาในชนิดที่ว่าผู้ใหญ่มาเอ็นดูดูแลแล้วแบบมาแบบให้โอกาสคุณในเรื่องการงาน
อืม ค่ะ
แล้วทำให้สหัชชะอริมีคนอิจคุณอิจฉานั่นเอง
อืม
หรือมีคนอาจจะเอาคุณไปพูดในทางที่อาจจะแบบไม่ได้เป็นความจริงเลยแล้วคุณเกิดไปได้ยินมาอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
มีกำแพงแล้วนะ
อืม
ตอนต้นคลิปอะเราจะบอกมีกำแพงแล้ววันนี้ไปได้ยินอะไรมาไปฟังอะไรมาไปเจออะไรมาลอยตัวเลยคุณมีความสุขให้โลกรู้ไปเลย
อย่าไปเอา คำคนเสียงคนเสียง อื่นๆของคนมาทำให้กำลังใจเราหดหาย
ใช่เพราะฉะนั้นพิมพ์บอกแล้วไงเปิดขึ้นมาปุ๊บเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีกำแพงมีประตูมีฉากมีอะไรมาบังแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรจะมาถึงคุณก็แล้วแต่เนี่ยนะให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณเป็นคนสำคัญเขาถึงพูดถึงคุณได้ตลอดเวลาและให้คุณรู้ไว้เลยว่าไม่มีใครจะยินดีกับความสำเร็จดีๆให้กับคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจ
อืม ค่ะ
มันเหมือนในเวลาเนี้ยเขาเองอิจฉาคุณกันหมดเลยนึกออกไหมแต่เวลาเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้น่าอิจฉาเลยนะฉันก็ไม่ได้อยากรับอะไรแบบนี้เหมือนกันแต่เมื่อโอกาสมาถึงมันต้องเป็นโอกาสที่คุณจะต้องรับแล้วก็แสดงไป
อืม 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 อืม
เพราะนั้นวันนี้เราจะไม่ให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นค่าในตัวเรา
ค่ะ
เราจะให้ค่าเฉพาะคนที่เห็นค่าในตัวเราเท่านั้นเมย์จะต้องเป็นแบบนี้แล้วอริไปสัมพันธ์กับกระดุมพระด้วยในเรื่องการเงินตอนนี้พิมพ์บอกเลยนะว่าขบเคี้ยวมาก
ค่ะ
อริกระดุมพระก็คือรายจ่าย และรายรับโอ้โหดูมัน balance มากเลยอ่ะเพราะนั้นคุณไปสนใจเรื่องนี้ดีกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะดูจ่ายเยอะแต่จ่ายไปในเรื่องของคุณทั้งนั้นเลยนะแล้วรายรับก็เยอะเหมือนกันนะทำไมเดือนนี้ฉันจ่ายเยอะรับเยอะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหมช่วงนี้แหละช่วงปลายปีนี่แหละเป็นช่วงที่รายจ่ายรายรับเนี่ย balance มากคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป๊ะจนฉันหวั่นใจ
มันจ่ายเรื่องใหญ่ๆมันมีค่าโน่นค่านี่มันมาพร้อมๆกันตอนนี้
ใช่แต่คุณมีจ่ายเพราะฉะนั้นให้คุณมีความสุขเพราะดาวศุกร์เล็งลัคนาอย่างน้อยเดือนนี้มีโชคลาภด้วยมีโชคลาภมีนู่นมีนี่มีนั่นและที่สำคัญที่สุดนะมีเสน่ห์มากๆได้ลาภปากลาภท้องแน่นอนมาถึงช่วงนี้เลยห้ามพลาด
พลาดไม่ได้
ลิต้า Exclusive ค่ะ
ริต้า Exclusive ที่คุณได้ดูคลิปมาช่วงสองคลิปที่ผ่านมาของเดือนตุลาคุณจะเห็นว่าที่ริต้าเคยบอกไว้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเริ่มออกมาถูกแฉ จะมีการเลิกจะมีการจบจะมีการจากจะมีการเริ่มต้นมีอะไรหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลานี้เยอะแยะมากมาย
โอ้เร็วเหมือนกันนะมันมีอะไรเข้ามาแบบ
แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกระทบคือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นตัวจุดชนวนแล้วก็มีผลกระทบกับคนโดยรวมแต่ว่าจะเป็นการผลกระทบให้สิ่งนั้นเนี่ยมีการล่มสลายเพื่อมีการเริ่มใหม่ มีคนเรียนรู้มากขึ้นคนรู้แล้วต่อไปนี้ถ้าเรื่อง ขายตรงหรือว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เขาจะเรียนรู้แบบไหนจะรอบคอบแบบไหนการซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในช่องโซเชียลต่างๆแล้วเรามาต่อตรงนี้นิดนึงค่ะณวันนี้ในวันที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นี้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเราจะปล่อยคลิปเร็วหน่อย ในตุลาคมเลยเพื่อที่คุณจะได้เอาสิ่งที่ริต้าจะบอกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วง turning point ที่จะไม่กลับมาอีกแล้วในอีก20ปีข้างหน้าปี2008หรือว่าเมื่อ16ปีที่แล้วคือ 2000 เท่าไหร่นะ 2551 ป่ะ
51ค่ะ
2551 ของคุณเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรื่องนี้เนี่ยค่ะจะมีการ เขาเรียกเรื่องนี้เป็นการเดินหน้าของเป็นการเดินของดาวพลูโตดาวพลูโตวันนี้ Station Direct Station Direct แปลว่าหลังจากที่เขาเดินถอยหลังไป แล้วเรื่องนี้กลับมาเพื่อที่จะไปเดินหน้าเพื่อที่จะเคลียร์ให้มันจบแล้วมันจบเมื่อไหร่ จะจบ วันที่27พฤศจิกายนนี้แปลว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันแฉเรื่องใหญ่ๆต่างๆนานาจะมีการออกมาเต็มไปหมดเลยช่วงนี้แล้วก็จะมีการทำงานไปเรื่อยๆกับเรื่องนี้แล้วก็จะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี2025หรือปี2568แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง ณช่วงระยะเวลานี้อาริต้าระบุวันให้เลยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะจัดการกับเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเมื่อ16ปีที่แล้วมันจะเป็นเรื่องเดิมเรื่องนั้นจะเป็นการต่อยอดเรื่องนั้นเนี่ยช่วงเวลากลางเดือนของเดือนตุลาคม15 16 17 18 ตุลาคมจะเป็นช่วงที่ คุณจะ อธิษฐาน ดึงสิ่งเก่าๆหรือว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในเรื่องสิ่งเดิมๆสิ่งที่อยู่ในใจคุณจะดึงกลับขึ้นมาได้แล้วอธิษฐานเพื่อจะเคลียร์สิ่งนั้นได้
อืม
ไม่ว่าคุณอยากจะตัดเรื่องอะไรไม่ว่าคุณอยากจะ เคลียร์เรื่องไหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาใจของคุณสามารถตัดได้อย่างสวยงามถ้าบางคนมีการคุยก็จะมีการคุยแบบว่าไม่ได้ใช้กำลังคุยกันแบบนุ่มนวลช่วง 15 16 17 18 เป็นช่วงที่ดีมากในการที่คุณอยากจะนั่งสมาธิในการที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆอยู่
อืม
เขาเรียกว่าพิจารณาอย่างมีสติลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่าช่วง
อืม
15 16 17 18 มันจะมีวันพระจันทร์เต็มดวงวันที่ 17 ค่ะ 17 ตุลาคมนี้มีพระจันทร์เต็มดวงในเรือนของราศี เมษอ่ะบางคนดูคลิปแล้วบอกว่าอ้าวฉันดูคลิปอยู่ดีๆทำไมมาเป็นเมษซะล่ะคำว่าที่เป็นเมษที่ริต้าบอกไม่ใช่หมายความว่าดูดวงให้ราศีเมษริต้าหมายความว่ามีพระจันทร์เต็มดวงที่เรือนลัคนาในราศีเมษเรือนราศีเมษแปลว่าอะไรเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไร
อืม อืม
ตอนวันที่3ตุลาคม มี solar eclipse ที่ลิต้าบอกไปแล้วว่ามี solar eclipse ที่เรือนของลัคนาตุลที่แปลว่าความสัมพันธ์ที่แปลว่า balance คือหมายถึงว่าหาความลงตัวหาความสมดุลให้ได้แล้วเมื่อมี full moon ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามเราจะใช้ประโยชน์แปลว่าใช้ใจของเราเรือนเมษแปลว่าตัวเรา เมษคือดาวอังคารแปลว่าตัวเรา
อืม
แปลว่า action แปลว่ากลับมาที่ตัวเราแปลว่าใช้ตัวเราเป็นใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจไม่ขึ้นกับคนอื่นแต่ขึ้นกับตัวเองในการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจหรือว่าการเคลียร์ปัญหาครั้งนี้มีดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพลูโตที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราเขามารวมพลังกันณช่วงระยะเวลากลางเดือน
อืม อืม
มารวมพลังกันเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นตัวหนุนให้คุณว่าโอเคถ้าคุณจะมีการตัดสินใจหรือว่าไปต่อไปในครั้งนี้เนี่ยคุณไปต่อได้
อืม
ไปต่อในไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะแบบลงมืออะไรเลยนะแต่ไปต่อในทางความรู้สึกของคุณแล้วคุณรู้แล้วคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วคือว่ารู้แล้วว่าจะทำแบบไหนโดยใช้ความสุขของตัวเองเป็นหลัก
อืม
ในการตัดสินใจมันมีไทม์ไลน์ของเขาตามนี้เลยค่ะตั้งแต่ช่วง
อืม
ประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ริต้าบอกว่าภาพจะชัดมากขึ้นคุณตัดสินใจได้แล้วคุณโอเคแล้วคุณจะเดินหน้าไปกับสิ่งที่คุณตัดสินใจคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเห็นภาพชัดณช่วงกลางเดือน
อืม
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้า
โอ้
นี่
coming soon เลยนะโอ้
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้าเป็นหนังตัวอย่างก็คือเป็นภาคต่อสมมุติว่าเป็นหนังเนี่ยหนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อ
อ่า
เท่ากับว่าในภาคหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วจะต้องจบภาคหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มภาค2ได้
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้หนังตัวอย่างของภาค2มาแล้วหนังตัวอย่างของภาค2คือสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่คุณเห็นชัดสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจในเรื่องไหนสิ่งที่คุณรู้สึกแล้วว่าฉันจะแน่วแน่กับสิ่งนี้ฉันรักสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้ฉันโอเคกับสิ่งนี้ฉันมั่นใจด้วยตัวฉันเองณเรื่องนี้นั่นแหละคือเรื่องของปีหน้า
อ๋อไม่งั้นตอนนี้คือพลังงานตัวเองอ่ะจะต้องนิ่งพอที่จะโฟกัสสิ่งที่เราจะเริ่มต้นเพื่อเป็นหนังตัวอย่างให้กับปีหน้าที่เป็นอนาคตของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไรทำไมริต้าถึงสรุปมาในลักษณะนี้
เนาะ อ่า
เพราะว่าการที่มีฟูลมูนครั้งนี้ในวันที่17ตุลาคมนี้นะคะเป็นฟูลมูนในเรือนราศีเมษเนี่ยที่ซึ่งตอนนี้
อืม
ราศีเมษคือดาวประจำดาวเมษก็คือดาวอังคาร
อ่า
ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือนของดาวที่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกโดยตรงเพราะฉะนั้นการไฟท์เนี่ยมันจะเป็นการไฟท์การต่อสู้เพื่อตัวเราเอง
อืม มันเหมือนอะไรรู้ไหมวันนี้ถ้าเราคิดดี
อ่าฮะ
คิดบวกพลังงานเราเต็มมีเกราะกำบังให้ตัวเองคือเรามีทุกอย่างอ่ะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองที่สุดอ่ะเราจะมีชัยมากกว่าคนอื่น
ใช่
อ๋อ
ริต้าไม่แปลกใจเลยถ้าเกิดว่าคุณจะลองสังเกตตัวเองลองกลับมาที่ตัวเองแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยตอนนี้เรารู้แล้วว่าจริงๆความสุขของเราคือเราไม่ได้ต้องไป วุ่นวายกับคนเยอะๆความสุขของเรา
อ่า
คือจริงๆอยู่กับตัวเราอันไหนที่เป็นความสุขของเราเราอยู่กับสิ่งนั้นมันก็คือความสุขจริงๆของเราแล้วคนเริ่มกลับหันมามองตัวเองรักตัวเองมากขึ้นซึ่งคนใกล้ๆตัวริต้าแม้แต่ตัวริต้าเองก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะช่วงกลางเดือน
อืม อืม
นะคะลองดูซิลองนิ่งดูซิว่ามันมีอะไรสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่าโอเคมันชัดเจนละมันจะเป็นเรื่องนี้แล้วสิ่งที่เป็นตัวนำคือจิตใต้สำนึกของคุณเองแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นปีหน้าแล้วเกิดกี่เดือนเกิด18เดือนค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้มแข็งในตัวเราแล้วก็มั่นใจในตัวเองให้มาก
ค่ะ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะเข้าไปถึงเรื่องของเข็มทิศดวงชะตาว่า
เออ
ในชีวิตคนเราเรื่องราวของคนเราในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสเปะสปะ
ใช่
ถ้าเรามีเครื่องมือถ้าสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและในเรื่องโหราศาสตร์สำหรับริต้าจะบอกว่า
อ่า นี่เลยค่ะ
ทุกสิ่งที่เรารู้มันคือเครื่องมือมันคือตัวช่วยในการที่จะเดินไปข้างหน้าบางทีเราแบบเดินแบบสเปะสปะมันเสียเวลา
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ริต้าอยากแนะนำค่ะทำต่อเนื่องมาแล้ว6ปีคือเข็มทิศดวงชะตาเข็มทิศดวงชะตาจะบอกว่าในแต่ละเดือนของปี
โอ้
2025 หรือปี 2568 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีดาวดวงไหนทำมุมอะไรยังไงแล้วมีผลอะไรกับคุณบ้างก็คือบอกแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช
โดยจะเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย
่ ใช่ค่ะ
อาจารย์พิมพ์จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยในด้านนี้ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาแล้วก็จะมีทำเป็นหนังสือแบบนี้ให้หรือว่าถ้าใครไม่ต้องการหนังสือก็ส่งเป็นไฟล์ก็ได้
โอ้แล้วก็มีดูดวงด้วยดูดวงฟรีด้วย
แล้วก็ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์1ครั้ง
ค่ะ
นี่คือส่วนของอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ส่วนของริต้าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์เกี่ยวกับเรื่องวันเวลาในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างล่ะที่เราควรจะ มองข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งไม่ต้องรีบ
อ่า เออ
หยุดก่อน stop ก่อนนะหรือว่าช่วงไหนที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืม
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องคู่เกี่ยวกับเรื่องลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเกี่ยวกับเรื่องงานทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของเขาค่ะ
ค่ะ
ปฏิทินจากริต้าจะมี2อย่างจะมีปฏิทิน Moonwalk ซึ่งบอกว่าเวลาไหนกี่โมงกี่นาทีเวลาไหนบ้างบอกเป็นระบุเป็นนาทีเลยว่าช่วงนี้ข้ามก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นมงคล
เออเดี๋ยวมันเสียเวลาอืม
เพราะว่าใจเรามันยังไม่นิ่ง
เออเดี๋ยวมันผิดพลาด
มูนก็คือพระจันทร์จะเกี่ยวกับการตัดสินใจจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในจิตใจโดยตรงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปฏิทิน
ค่ะ
Lucky Calendar ก็คือช่วงไหนจะเป็นช่วงเวลามงคลของคุณบ้างในแบบ specific ของตามลัคนาของคุณเลยคุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาริต้าจะคำนวณให้แบบในแบบสากลว่าคุณจะเป็นลัคนาไหน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกี่หมื่นคะ
<coughs> โอ้โหเหมือนแพงเลยค่ะคุณ6 ปีแล้วเนี่ยยังยืนราคาเดิมอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมด 1,680 บาทเท่านั้นค่ะตกแค่เดือนละ100กว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
เราทำแบบนี้แค่ปีละครั้ง
ใช่เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันการมาดูดวงโดยรวมเนี่ยคุณอาจจะรู้ไทม์ไลน์ในแต่ละเดือนได้แต่ว่าดวงชะตาพื้นฐานของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่สิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำเนี่ยมันจะเหมาะสมกับคุณไหมคุณจะเสียเวลาหรือคุณจะเสียอะไรไหมหรือคุณจะได้กับได้ไหมตรงนี้เรามาคุยกันมาปรึกษากันมาใช้ฤกษ์งามยามดีที่คุณริต้าเนี่ยมาช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าวันดีเวลาดีเพื่อให้คุณล่นระยะเวลามากขึ้น
ค่ะ ใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งสองคนมาผน่วกรวมกันส่งให้คุณค่ะ
ใช ค่ะ
โดยในราคาที่เราเสนอไปเนี้ยมันถูกมาก
แล้วไม่เคยขึ้นเลย
เพื่อ เป็นของขวัญให้ตัวคุณเองค่ะนะคะเป็นของขวัญที่ดีเพื่อที่จะไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ
ค่ะ ใช่แล้วก็พบกันในปีที่7แน่นอนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ